สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอมอร พุ่มแก้ว ครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเซนต์เทเรซา สังกัดสำนักคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน แขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร วันนี้มานำเสนอผลงานนวัตกรรม ชื่อว่าชุดกิจกรรมแมปโค้ดส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่นำเสนอ การใช้ G+ 5 Steps ร่วมกับชุดกิจกรรม Map Code สามารถสนับสนุนการประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา โดยเน้นไปที่ตัวบ่งชี้สำคัญได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดเชิงระบบ และการบริหารการจัดการหลักสูตร ที่เน้นการพัฒนาทักษะศตวรรษที่ 21 แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศที่นำเสนอคือ การใช้ชุดกิจกรรม Map Code เพื่อส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งได้รับการออกแบบให้ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านวิทยาการคำนวณ ผ่านกระบวนการ G+ 5 Steps และเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ ปัจจุบันการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ เป็นทักษะสำคัญในการพัฒนาความคิดเชิงตรรกะ และการแก้ปัญหาของนักเรียน จากการสังเกตพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มักประสบปัญหาในการทำความเข้าใจแนวคิดการเขียนโปรแกรมแบบบล็อก เนื่องจากเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนและเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้เรียน หลักการคิดขั้นสูงเชิงระบบที่เกี่ยวข้องกับชุดกิจกรรม Map Code ชุดกิจกรรม Map Code ได้รับการออกแบบให้ช่วยพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะ และการแก้ปัญหาเชิงระบบ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการคิดขั้นสูงของ G+ 5 Step จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. พัฒนาชุดกิจกรรม Map Code เพื่อส่งเสริมทักษะการเขียนโค้ดแบบบล็อก 2. นำชุดกิจกรรมไปทดลองใช้และปรับปรุงให้เหมาะสมกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. ประเมินประสิทธิภาพของชุดกิจกรรม เพื่อให้แน่ใจว่าส่งเสริมการเรียนรู้ตามเป้าหมาย กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ชุดกิจกรรม Map Code ซึ่งมุ่งเน้นการส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผู้พัฒนานวัตกรรมนี้ได้ใช้กระบวนการ PDCA Plan Do Check Act โดยมีรายละเอียดขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. แผนวางแผน ผู้พัฒนานวัตกรรมได้ศึกษาปัญหาการสอนวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบว่า ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจการเขียนโค้ดแบบบล็อก เนื่องจากเป็นเนื้อหาใหม่ และบางคนไม่สามารถใช้ความรู้นี้แก้ปัญหาได้ ผู้พัฒนาจึงได้สรุปปัญหาและตั้งเป้าหมายในการพัฒนากิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจและสนุกกับการเขียนโค้ดแบบบล็อก พร้อมส่งเสริมทักษะความคิดเชิงตรรกะ และการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ และได้เริ่มต้นกระบวนการสร้างแนวคิดโดยใช้การศึกษาหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เพื่อให้เข้าใจถึงมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระสำคัญของวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ช่วยกำหนดขอบเขตของชุดกิจกรรม แมปโค้ด ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และผู้พัฒนานวัตกรรมได้ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการพัฒนานวัตกรรมชุดกิจกรรมแมปโค้ด ได้แก่ ทฤษฎีการคิดเชิงออกแบบ 2. ดำเนินการ ผู้พัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญประชุมเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมในการส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับเด็กประถม โดยทุกฝ่ายได้เสนอความคิดเห็นและแนวทางการแก้ปัญหา พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของแต่ละแนวทาง ได้เริ่มออกแบบและสร้างนวัตกรรมชุดกิจกรรมแมปโค้ดเพื่อส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งมีชุดกิจกรรมประกอบด้วย 3 ชุดกิจกรรม ดังนี้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง B-Bot ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง Hebo ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง Code.org ชุดกิจกรรม แมปโค้ดนี้สร้างขึ้นและได้ปรับปรุงให้ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่านพิจารณาความเหมาะสมและตรวจสอบหาคุณภาพของชุดกิจกรรมแมปโค้ดเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขและนำไปใช้กับนักเรียน ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการตรวจสอบและหาคุณภาพของชุดกิจกรรมโดยใช้แบบประเมินชุดกิจกรรมการเรียนรู้ พิจารณาความเหมาะสมในด้านจุดประสงค์ เนื้อหา รูปแบบของชุดกิจกรรม และการนำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้ ผลการประเมินชุดกิจกรรมจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่าน ได้คะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 4.92 และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.27 แสดงว่าชุดกิจกรรมนี้ผู้วิจัยสร้างขึ้นมีความเหมาะสมอยู่ในระดับมากที่สุด 3. ตรวจสอบ นำชุดกิจกรรมแมปโค้ดเพื่อส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นำไปใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 จำนวน 45 คน เป็นเวลา 5 ชั่วโมง และได้การตรวจสอบประสิทธิผลของชุดกิจกรรม MapCode เพื่อส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้พบว่าการจัดการเรียนรู้โดยชุดกิจกรรม MapCode ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 45 คน มีคะแนนเต็ม 15 คะแนน ผลการทดสอบก่อนเรียนมีคะแนนเฉลี่ย 8.40 คะแนน และหลังเรียนมีคะแนนเฉลี่ย 12.80 คะแนน เมื่อนำมาวิเคราะห์หาค่าดัชนี ประสิทธิผลพบว่ามีค่าเท่ากับ 0.67 ซึ่งหมายความว่านักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้น 0.67 หรือคิดเป็นร้อยละ 67 แสดงว่าชุดกิจกรรม MapCode ที่พัฒนาขึ้นทำให้นักเรียนก้าวหน้ามากขึ้น ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ ผลการดำเนินงานแสดงให้เห็นว่านักเรียนที่เรียนผ่าน G+ 5 Steps ร่วมกับชุดกิจกรรม MapCode นี้ มีพัฒนาการด้านการคิดเชิงระบบ และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนสูงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่งผลที่ดีขึ้น เกิดต่อนักเรียน ต่อคุณครู และต่อผู้บริหารสถานศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับ ส่งเสริมการทดลองและการแก้ปัญหาแบบ Active Learning ปัจจัยความสำเร็จของชุดกิจกรรม MapCode มีการออกแบบที่สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน มีการผสมผสานแนวคิดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีการออกแบบกิจกรรมตามลำดับขั้นตอนที่เหมาะสม ใช้สถานการณ์ปัญหาที่มีความหมายและสอดคล้องกับชีวิตจริง การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ นวัตกรรมชุดกิจกรรม MapCode ส่งเสริมการเขียนโค้ดแบบบล็อกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการศึกษาระดับแพลตินัม โครงการ One Teacher One Innovation ระดับชาติครั้งที่ 6 การเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ ได้แก่ การนำเสนอและขยายผลสู่กลุ่มครูผู้สอนที่สนใจ การเผยแพร่ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน การเผยแพร่ผ่าน YouTube และ Facebook ของสถานศึกษา การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงานนวัตกรรม สามารถนำไปบูรณาการกับวิชาอื่น ๆ นวัตกรรม MapCode นำไปบูรณาการกับวิชาอื่น ๆ ได้ เช่น คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบองค์รวม พัฒนาต่อยอดสู่การเขียนโค้ดที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เมื่อนักเรียน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ